6ท่าสร้างกล้ามท้องที่ผมฝึกเป็นประจำได้ทั้งซิกแพคท้องข้างแล้วก็ท้องล่างไม่ต้องใช้อุปรกรณ์นะครับมีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบยากถ้าพร้อมแล้วลุยครับท่าแรกเนี่ยจะได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะครับแบบง่ายคือเราจะวางขาลงกับพื้นส่วนแบบยากเราจะยกขาขึ้นแบบนี้เลยนะครับถ้าต่อไปจะได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างเหมือนกันนะครับให้เราชันขาขึ้นมาแต่สลับซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับส่วนแบบยากเนี่ยให้เรายกขาทั้งสองข้างขึ้นมาพร้อมกับเร่งสปีดได้เลยนะครับ ท่าแพลงจะเป็นการฝึกความแข็งแรงของแกนกลางลําตัวนะครับแบบง่ายเนี่ยให้เราวางเข่าลงกับพื้นพร้อมกับม้วนสะโพกไปด้านหน้าแล้วเก่งหน้าท้องนะครับส่วนแบบยากให้เรายกเข่าขึ้นมาจะเพิ่มความยากให้กับท่าแพลงนะฮะ ท่าน,นี้จะได้กล้ามเนื้อซิกแพคเต็มๆเลยนะครับพยายามให้หลังล่างติดกับพื้นไว้ตลอดทุกช่วงของการฝึกแบบง่ายเนี่ยเราจะวางมือกับเทา้าติดกับพื้นส่วนแบบยากเนี่ยให้ยกมือกับเท้าขึ้นจากพื้นนะฮะท่าน,นี้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะครับแบบง่ายคือเราจะเกรงคร้างเท่าที่ไหวส่วนถ้าไม่ไหวเนี่ยให้เราลดสะโพกลงวางลงกับพื้นนะครับส่วนแบบยากเนี่ยให้เรายกสะโพกตลอดช่วงๆของการฝึกเลยนะฮะท่านี้ให้เราแพงค้างไว้นะครับแบบง่ายคือเราจะแทงเข่ามาข้างหน้าช้าๆแบบนี้เลยส่วนแบบยากเนี่ยให้เราเร่งสปีดตาามมคว ของเราเลยนะครับคลิปนี้ขอขอบคุณแบรนด์รีบอกนะครับส่วนใครที่กําลังมองหารองเท้าออกกำลังกายในยิมผมขอแนะนําตัวนี้เลย Nanoflex TR 2-0รองเท้าเทรนนิ hmm. ่งแบบอนเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นเวทเทรนนิ่ง HIIT ช t หรือ t n t v r v s p r i n t ออกแบบมาเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีมีความนุ่มสบายขนาดสมใส่และให้การทรงตัวได้ดีนะครับทำให้ออกกำลังกายได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะครับ